มาชมสวนบุกหวานของเรานะคะ สวนเราปลูกปนกันเลยนะคะ ทั้งบุกหวาน ทั้งอีลอกอยู่ด้วยกันเลย เขาอยู่ด้วยกันได้ไม่ทะเลาะกันนะคะ ปลูกอีลอกหางควาย ปลูกบุกหวาน ปลูกอยู่ด้วยกันเลย อีลอกหางควายก็มีบุกหวานก็มี อยู่ด้วยกันนะคะ กำลังออกต้นที่สองนะคะ บุกหวาน ออกต้นที่สอง นี่เราขยายปีนี้จะต้นเล็กอยู่กำลังโตนะคะ ป่าก็เริ่มรกแล้ว มาทำความสะอาดให้บุกหวานกัน เหี่ยวลงอย่างนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้าใครปลูกใหม่ เขามีมีหัวอยู่ข้างล่างเขาจะแทงหน่อขึ้นมาใหม่นะคะ เดือนนี้เรายัง เดือนนี้ยังมีฝนเรายังขยายต้น ต้นพันธุ์ได้อยู่นะคะ เพราะว่าเราขยายของเราทุกปีเนาะ ถ้ามีต้นลูกต้นน้อยคือเราขยายทุกปีนะคะ ตุลาพฤศจิกาธันวาก็จะเป็นลงหัวแล้วนะคะ เราก็จะเก็บหัว พฤศจิกาธันวานี่คือ เขาจะลงหัวนะ เขามีต้นลูกออกมานะคะ มีต้นลูกออกมาอย่างนี้เราก็จะขยายพันธุ์ปลูกไปเรื่อยๆเนาะ เราจะไม่ให้เขาอยู่ด้วยกันนะคะ ถ้าเขาอยู่ด้วยกันต้นแม่เขาจะไม่โต ของเราจะขยายออกไปเรื่อยๆ ถ้ามีลูกคือเราขยายออก อันนี้คือ เป็นการทดลองนะคะ มารอชมรอดูด้วยกัน เป็นการทดลอง คือเราตัดต้นเนาะ ตัดต้นแล้วมาปลูก เรา จะมาพิสูจน์กันนะคะ เราตัดต้นของเขาแล้วเรามาปลูก ตัดลำโดยไม่มีรากไม่มีอะไรเลยนะคะ ตัดลำมาปลูก เรารอดูว่าบุกตัดลำมาปลูกจะเกิดไหม คือลำใหญ่เนาะ แต่อย่างต้นเล็ก ต้นเล็กกว่านี้นะคะ ไม่มีรากเลยมีแต่ลำเราไปฝังไว้ เราไปปลูกเราทดสอบแล้วนะคะ เกิดนะคะ เขาจะแทงหน่อใหม่ขึ้นมาเลย ทั้งที่ลำต้นของเขาไม่มีรากเนาะลำต้นเล็ก เดี๋ยวจะไปถ่ายทำให้ดูนะคะ ที่เราทำพิสูจน์ไว้เนาะ คือรากมันขาดอะเราเสียดายใช่ไหมเราไปฝังพิสูจน์ดู ออกรากออกออกต้นใหม่ให้เราเลยนะคะ บุกหวานเป็นพืชที่น่าทึ่งมาก ปลูกง่ายเป็นพืชที่น่าอัศจรรย์มากนะคะ คือไม่มีรากก็ปลูกได้เนาะ เราพิสูจน์ไปเรื่อยๆนะ อันนี้ลำใหญ่มาดูนะคะเราทดสอบดูว่าเอาลำใหญ่ๆตัดมาปลูกมันจะเกิดไหมแต่ แต่ต้นเล็กเรารู้แล้วว่าเกิดแน่นอนเพราะว่าเราพิสูจน์แล้วนะคะ ไม่มีรากติดเลยมีแต่ลำต้นเล็กมันเนาะ เราเอาไปด้วยความเสียดายของเราเราไปฝังพิสูจน์นะคะ เกิดต้นใหม่มาเลยนะคะ นี่คือลูกตามแม่เขานะ เขาจะออกลูกข้างๆต้นแม่เขา ในสวนเราจะไม่ปล่อยให้ลูกเขาโตอยู่กับแม่นะคะ เราจะขุดลูกออกให้หมดนะ อย่างนี้คือเราขุดลูกเขาออกนะคะ เราจะให้อยู่แต่ต้นแม่แล้วต้นแม่เขาจะใหญ่ ปีหลังมาเกิดมาใหญ่แล้วก็ เราก็เอาต้น ต้นเล็กเขาออกทุกปีนะคะเราขยายเต็มทุ่งนาเราก็คือเรา เอาลูกที่อยู่ข้างกอ ลูกที่อยู่ข้างแม่เราจะ เราจะขุดออกให้หมดนะ ขุดไปปลูกที่อื่นแล้วแม่เขาต้นใหญ่มากนะคะ วันนี้พามาดูชีวิตบุกเนาะเป็นพืชมหัศจรรย์ที่ว่าปลูกง่ายมาก คือต้นไม่มีรากก็ปลูกได้นะคะไม่ลูกค้าได้ไปไม่ต้องตกใจว่ามันจะตายนะ มันเป็นพืชที่ปลูกง่ายมหัศจรรย์ <laughs> เป็นพืชปลูกง่ายไม่ตายนะคะ อย่างนี้ต้นเล็กเราก็จะ ขุดออกไปปลูกที่อื่นนะคะนี่คือลูกเขา เรายังมีต้นพันธุ์ขายอยู่นะคะใครสนใจ เรามีต้นพันธุ์ขายภายในเดือนนี้มีฝนเราปลูกได้นะคะ เรายังปลูกได้ ถึงตุลาเราถึงจะหยุดปลูกเนาะ นี่คือเราขยายปีนี้โตเร็ว เราเอาต้นเล็กจากแม่เขานะมาปลูกดูดูเขา แตกยอดแล้วนะ แตกหน่อใหม่แตกยอดใหม่เลยนะคะ นี่คือเราปลูกปีนี้นะคะ เราขยายพันธุ์ปีนี้ นี่กระชายก็ขยายปีนี้นี่บุกหวานเราขยายปีนี้นะคะกระชายก็ขยายออกมา นี่คือเราขยายปีนี้นะคะ กำลังเกิดน่ารักนะคะ เราเอาต้นเล็กข้างแม่เขานะเราปลูกขยายโตเร็วนะคะ บุกหวานเป็นพืชที่ปลูกง่าย ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะตายนะคะ ถึงเวลาเขาจะยุบลงเนาะ ตุลาพฤศจิกาธันวาเริ่มใบยุบนะคะ เริ่มใบยุบลงเราไม่ต้องตกใจ ปีหน้า เมษาพฤษภาเขาจะแทงหน่อแทงยอดขึ้นมาให้เรากินนะคะ เป็นพืชมหัศจรรย์ ปลูกง่ายตายยากปลูกครั้งเดียวกินยาวๆนะคะ ไม่ต้องการ ปุ๋ยเคมีไม่จำเป็นเราไม่ใส่นะคะ ถ้าใครอยากใส่ก็ใส่ได้นะแต่เราไม่ใส่นะคะ ไม่ได้ใช้ยา สารแมลงอะไรทั้งสิ้นนะ ศัตรูพืชเขามีแต่แมงบ้งแต่มันก็ไม่ได้เยอะมากมายนะมันไม่ได้ถึงกับเสียหายนะคะ ปลูกบุกหวานนี่ปลูกง่าย ปลูกครั้งเดียวกินยาวๆ วันนี้เรามานำเสนอชีวิตบุกหวานนะคะ คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะถ้าใครสนใจ ต้นพันธุ์เรายังมีขายนะคะขอบคุณค่ะเบอร์โทรทิ้งไว้ ใต้คลิปนะคะ สนใจติดต่อได้เลยนะคะ